การดึงสายออกจากขดอย่างไรไม่ให้คด และรู้ได้ด้วยว่ากี่เมตรอย่างแม่นยำ ถ้าเราดึงออกมาวัดสายก็จะคดงอแบบนี้ ทำให้เวลาเราเดินสายไฟหรือตีกิ๊บติดผนังจะต้องมาทำการรีด ทำให้เสียเวลาครับ แล้วก็แค่วัดวงรอบมันหนึ่งวงเท่านั้น นี่ก็คือหนึ่งวงรอบของมัน แล้วก็ขีดไว้ก่อน ทำการวัดหนึ่งวง หนึ่งวงได้หกสิบหกเซนติเมตร ถ้าผมต้องการสายที่มีความยาวห้าเมตร กดห้าเมตรลงไป หารด้วยหกสิบหกเซนก็คือจุดหกหก เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเจ็ด รอบหรือเจ็ดรอบครึ่ง หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สี่รอบ ห้ารอบ หกรอบ เจ็ดรอบ ครึ่งก็แค่นี้ครับ เจ็ดรอบครึ่งก็ตัดเลยครับ อาจจะเผื่อไว้เล็กน้อยก็ได้ครับผมจะเผื่อไว้แค่นิดนึง ประมาณสองเซน เท่านี้สายไฟก็จะไม่คดแล้วครับ ลองวัดดูว่าได้จริงหรือไม่ ผมจะใช้สายเหน็บไว้กับตรงนี้ก่อน การวัดก็ให้ถอยหลัง ม้วนถอยหลังมาอย่างนี้จะได้ไม่คดครับ ห้าเมตรอยู่ตรงนี้ ส่วนสายก็อยู่ตรงนี้ครับ ห้าเมตรอยู่ตรงนี้ครับ เท่ากับเกินมาเจ็ดเซนติเมตร ผมเผื่อไปสองเซนติเมตรถ้าไม่เผื่อก็เกินมาห้าเซนติเมตรครับ การวัดแบบนี้ไม่ต้องเผื่อเพราะว่าเราวัดจากวงในก่อน วงในจะเล็กกว่าวงนอกนั่นเอง สนใจอุปกรณ์ที่ผมทำการถ่ายทำในคลิปนี้ สามารถ สั่งซื้อหรือดูข้อมูลได้ที่ลิงก์ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่วนคลิปใหม่ผมจะวางไว้ท้ายวิดีโอนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ